สวัสดีครับ พบกับแอดมินแทนนะครับผม กับแนวทางหวยลาวรวมวันนี้นะครับ วันจันทร์ที่ 26 ธันวาคมนะ ลาวรวมวันนี้เด่นนะครับ 26 ไปกับ 0134 ครับ 2 มา 26 ครับ 20 21 23 24 นะครับ 6 มานะครับ 60 61 63 64 หลักร้อยนะครับ 0 026 020 021 นะครับ 023 024 060 ครับ 061 063 064 เน้นครับ เน้นไปที่ 26 20 60 หามาเลย 026 นะครับ 020 แล้วก็ 060 ไม่สวยเลยนะครับ ก็วางตามที่มันเด่นนะ เอาเป็นว่าขอให้โชคดีครับ สำหรับแนวทางหวยลาวรวมวันจันทร์ที่ 26 ธันวานะครับ หวยหามไม่สวยแต่ว่ามันก็ออกหามบ่อยนะ เพราะฉะนั้นจัดไป อย่าไปสนมัน